ครับ สวัสดีครับ ครับคลิปนี้เปิดทางใหม่อีกแล้วครับ แต่ดูสภาพทางไม่น่าจะลงไปได้นะครับ นี่ครับ ไม่รู้ใครจะเป็นคิวแรกครับ ผมรู้แล้วครับใครเป็นคิวแรกครับ เสียเรียกผมลงมาแล้วครับคิวแรกครับ ผมว่าจมแน่ครับพี่น้องเอ้ย เอาท้ายลงไปครับเดี๋ยว นี่ครับ ครับเสียเล่นอะไรไม่รู้ครับให้หกล้อลงมาเอาดินในนี้ครับ มันจะจมหรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวไม่รู้จะจมหรือเปล่าครับ ลองดูครับ ไม่รู้จมหรือเปล่าครับ เฮ้ยเฮ้ย มันมันเริ่มเริ่มแล้วครับมันเริ่มเริ่มเริ่มแล้ว หัวยาวมันขวางทางอยู่นะครับตะกี้ ผมต้องเลี้ยวมาทางนี้ครับเลี้ยวบิดเลยครับ ไม่รู้เรื่องครับหัวยาว ไม่รู้ว่าเพื่อนจะไปยังไงครับจอดได้ทั้งเพครับพี่น้อง นี่ครับโอเคครับเที่ยวแรกรอดปลอดภัยนะครับ เที่ยวหลังไม่รู้ครับ เที่ยวหลังเรายังไม่รู้ครับว่าจะรอดหรือไม่รอดครับ รอดูกันต่อไปครับ อ๋อต้องดูกันนี้ด้วยครับ นี่ครับดูครับ ใส่เยอะนะครับ ทางก็เริ่มจะบวมๆแล้วครับ ผมว่าไม่เที่ยวใดก็เที่ยวหนึ่งเลยครับ ดูครับดิดทำมาแล้วครับดิดไปจอดขวางไว้ครับ <laughs> ดิดแกล้งครับตะกี้ เกือบหมดครับเกือบหมดเลยครับ เนียบดูอีกครั้งครับ ดูหัวยาวใช้พลังนิวเคลียร์ออกมาครับ นั่นแหละครับ ได้ยินเสียงรถแบ็คโฮบีบแตรไม่ได้ครับ มันต้องออกครับ ดินมันเริ่มจะเนิบๆแล้วนะครับพอวิ่ง เที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยวนะครับ โอเคครับ รอดปลอดภัยครับ ไปไหนล่ะบอกแล้วว่าจมครับ ได้เลย บอกแล้วว่าจมครับ โอ้ บอกข้างนู้นขึ้นมาข้างนี้ครับ โอ้โห พอข้างซ้ายขึ้นมาข้างขวาอีกครับ ใส่เยอะด้วยครับดิน โอ้ยตายตายตาย หัวยาวไม่จมครับมาจมของผม บ้าจริงๆเลยเจียว ดีผ้ายางไม่ขาดนะครับ กลัวแต่ผ้ายางจะขาดนะครับเวลารถมันจมครับ นี่หลังจากที่รถหกล้อจมนะครับตะกี้ ทางเสียก็ได้ มาสั่งรถแบคโฮดินแข็งมาปูทางใหม่ครับ ผมว่าแล้วครับไม่เกินคันละสามเที่ยวนะครับ แน่นอนครับ ก็ลงไปในสระนะครับ ไอ้ถึงนี้เมื่อก่อนมันมีน้ำอยู่นะครับ น้ำยังไม่ทันแห้งดีเท่าไหร่นะครับ สิบล้อลงไม่ได้นะครับสิบล้อสิบล้อลงไปแล้วก็บรรลัยเลยครับ ใส่ เยอะด้วยนะครับมันเลยทำให้ทางมันทรุดไวครับ ดินมันหนักด้วยนะครับเป็นน้ำครับดินโคลนครับ หัวยาวไม่จมนะครับพี่น้องจมของผมนะครับ บ้าจริงๆเลยเชียว ครับตอนนี้ปูทางใหม่แล้วนะครับ รถแบคโฮทำทางเสร็จแล้วครับก็เริ่มตักกันต่อครับ ผมว่าทางน่าจะโอเคแล้วนะ สองเที่ยวสามเที่ยวน่าจะวิ่งได้อีกครับ หัวยาวคันนี้ ไม่จมนะครับไม่ได้กินแกนะครับเครื่องจมครับ ที่เครื่องร้อยห้าสิบห้าแรงนะครับ ฮึดดีมากครับเครื่อง เอาครับเต็มแล้วครับ โอ้ยออกไม่ได้ครับ โอ้ยอึดไม่ขึ้นครับ <laughs> เสียตัวอีกแล้ว ทางมันจะเนิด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 นะครับ แต่ทางขึ้นถึงนี้ไม่ไม่มีปัญหานะครับทางขึ้นครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับนึกว่าไม่จมครับ ผมคิดว่าหัวยาวไม่จมนะครับ จมเหมือนกันครับพี่น้อง <laughs> เอาดินแข็งมาใส่ต่อครับอ้าว อ้าวดินลื่นครับเจอของลื่นครับ <laughs> ผมทำตกไว้ตะกี้ครับ ที่โคลนครับหล่นจากน้ำนะครับตะกี้ <laughs> โอ้ย โอ้ย ผมวางยาไว้ครับตะกี้เห็นแกไม่จมครับ <laughs> เห็นวิ่งหลายรอบแล้วครับหัวยาวไม่จมเลยครับของผมจมไปหนึ่งครั้งนะครับ ผมเลยวางยาแกไว้ตะกี้ อ๋อกำลังฮึดครับกำลังฮึด กำลังฮึดครับกำลังฮึด <laughs> ฮึดไม่ขึ้นครับ <laughs> ลุ่มไป ใช่ครับมันโครงเคงครับจะเหยียบส่งก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวแหนมหักครับ เป็นหลุมทั้งนั้นนะครับโครงเคงครับ รถแบคโฮต้องแต่งทางใหม่ครับแต่งทางใหม่ครับ มันโครงเคลงนะ อ่าเห็นไหมบนแล้วแบ็คโฮไม่ทำทางเลย <laughs> นี่ครับ ไม่รอแบ็คโฮแล้วโมโห อ่า อ๋อครับคลิปนี้ไม่ต้องดูอย่างอื่นครับดูแต่หัวยาวคันเดียวพอครับ เอาจมอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> เออจมอีกแล้วครับ อึดไม่ขึ้นครับอึดไม่ขึ้น ภาพไม่สวยต้องขออภัยด้วยนะครับว่าถ่ายตอนขับรถนะครับ อึดไม่ขึ้นอีกแล้ว คลิปนี้ดูแต่หกล้อหัวยาวกันเลยครับไม่ต้องดูอย่างอื่นครับ สิบล้อลงไม่ได้นะครับในนี้สิบล้อ ถ้าลงก็เรียบร้อยเลยครับ ในหัวไอ้หกล้อวิ่งอย่างเดียวนะครับ รถแมคโครก็ซ่อมทางอยู่บ่อยๆครับแต่ว่ามันไม่อยู่ครับมันจมครับ โอ้เกือบหมดครับเกือบหมดเลยครับโอ้ยเกือบหมดครับ <laughs> ไปลงร่องเดิมเลยครับ เปลี่ยนร่องครับ <laughs> ลงไม่ได้ครับเดี๋ยว โดนท้ายอีกครับ รถแมคโครก็ทำทางเกือบทุกเที่ยวเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ